ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือน เก้า ปีฉลู ตรงกับวันสารทจีน คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณค่อนข้างเหนื่อยล้าจากการทำงาน ทำให้วันนี้อยากจะพักผ่อน ผ่อนคลาย และคุณเลือกที่จะใช้เวลาพักของคุณกับการอยู่กับตัวเอง ทำงานอดิเรก มากกว่าที่จะออกเที่ยวเตร่สังสรรค์ การเริ่มธุรกิจใดๆในวันนี้ยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่ค่ะ การเงิน คุณต้องระวังอย่างมาก เพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลัง ถูกโกงในเรื่องเงิน อย่างไม่ละอายจากคนที่คุณไว้วางใจนอกจากคุณจะต้องเสียเงินจำนวนมากแล้ว ก็จะสร้างความเจ็บปวดใจให้กับคุณอีกด้วย งดการให้สินเชื่อทุกด้าน หากมีคดีแพ่งอยู่ วันนี้อาจต้องทำใจรับกับข่าวที่ไม่สู้ดีนัก ความรักและครอบครัว คนโสด ถ้าจะต้องไปกัดก้อนเกลือกินกับใคร คุณก็ขอบาย วันนี้สเปคของคุณที่ตั้งไว้สูง จะยังส่งผลให้คุณยังคงโสดต่อไป ส่วนคู่รักคุณจะรู้สึกว่าคนรักของคุณนั้นค่อนข้างเห็นแก่ตัวในบางเรื่อง ถ้าไม่หนักหนามากก็ปล่อยผ่านบ้างนะคะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคนเกิดวันจันทร์ การงาน โอกาสดีๆในด้านการงานกำลังมาถึง งานที่รอคอยจะสมหวังดังตั้งใจ คุณจะมีความสุขกับงานที่ทำ และทำงานได้อย่างลื่นไหลไม่สะดุด วันนี้คุณมีพลังล้นเหลือที่จะทำงานตรงหน้าให้สำเร็จได้ทุกประการอย่างมั่นใจ บางคนจะมีลาภลอยอีกด้วย การเงิน งานที่ทำอยู่ ทำเงินให้ไม่ได้มากนัก หรือรายได้เท่าเดิม แต่ค่าใช้จ่ายของคุณมากขึ้น จนทำให้การเงินอาจจะตึงมือบาง หากมีลูกหนี้ การทวงหนี้ก็จะยังไม่บรรลุผล ทวงยาก ลูกหนี้หลบหน้า แต่ให้อดทน ผ่านวันนี้ไปก่อน การเงินจะดีขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้ความพยายามของคุณในการขอคืนดีกับคนรักจะสำเร็จผล ได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน รักกันอีกครั้ง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในใจคุณเกิดขึ้นได้ เช่น การเปลี่ยนสเปคสาวหรือหนุ่มที่คุณเคยชอบ หรือแม้แต่ความรู้สึกที่เคยอยากมีใครสักคน เปลี่ยนเป็นการอยากอยู่คนเดียวเป็นต้น สีมงคล สีเขียว เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน งานของคุณจะดำเนินการไปได้อย่างไม่ติดขัด ผู้ที่ค้าขายหรือเก่งกำไรที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ จะเจริญก้าวหน้า งานที่ใช้เงินทุนสูง กิจการขนาดใหญ่จะโดดเด่นและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก การเงิน เงินอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดในชีวิตคุณ คุณทำทุกอย่างด้วยใจรักและความพอใจ แต่นั่นเพราะคุณรู้สึกว่าความสุขสำคัญกว่าของนอกกาย ด้วยความคิดเช่นนี้กลับทำให้คุณทำเงินได้มาก ถึงแม้จะมีคนที่พยายามเอาเปรียบคุณอยู่ก็ตาม หากคุณเป็นอาจารย์ แพทย์ เงินจะดีมากกว่าทุกวันค่ะ ความรักและครอบครัว มุมมองความรักของคุณคือการทำให้คนที่คุณรักมีความสุข สะดวกสบาย คุณจึงมุ่งมั่นที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนรักและครอบครัวดีขึ้น ทำให้สนใจการหาเงินทองมากเกินไป คุณควรจะให้เวลาคนรักและครอบครัวเพิ่มขึ้น เติมความหวานให้กันและกันบ้าง สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน ผู้ที่รับราชการทำงานในองค์กรที่มีผู้บังคับบัญชา วันนี้ให้เข้าหาผู้ใหญ่อย่างนอบน้อม โดยที่ไม่ไปมือเปล่า คุณจะได้รับประโยชน์และความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้า ด้วยความเมตตาจากพวกเขา เข้าผู้ใหญ่ให้เป็นแล้วจะดีเองค่ะ การเงิน การหมุนเงินคล่องแคล่วขึ้น หากคุณทำงานกับชาวต่างชาติ ขายของออนไลน์ หรืองานที่ต้องเดินทาง จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ใช้เงินสิ้นเปลืองไปกับการท่องเที่ยว หรือช้อปปิ้ง ทำให้รายรับรายจ่ายไม่ค่อยสมดุล ต้องงดความฟุ่มเฟือยลงบ้างค่ะ ความรักและครอบครัว คนโสดจะได้พบเพื่อนต่างเพศที่ถูกใจ คุณและเขาจะเข้ากันได้ดีอย่างประหลาด หรือเหมือนถูกชะตากันมาแต่ชาติปางก่อน ขอให้ดำเนินความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ คนมีคู่ คุณรัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันเป็นอย่างดีค่ะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณเป็นเหมือนที่พึ่งพิงของเพื่อนร่วมงาน ให้คำปรึกษาแก่พวกเขา คุณจริงใจที่จะให้คำแนะนำที่ดี หากเป็นหัวหน้างาน คุณจะได้รับความนับถือ งานของคุณจะโดดเด่นมั่นคงเป็นอย่างดี การเงิน คนที่ค้าขายหรือทำโรงงานที่ผลิตสินค้าจำนวนมาก จะทำเงินได้มาก มีออเดอร์เข้าจำนวนมาก การเงินถือว่าโดดเด่น ถึงแม้จะเหนื่อยจากงานที่หนัก แต่ก็คุ้มค่า บางคนมีเกณฑ์ได้ใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อขยายกิจการ หรือเปิดกิจการใหม่อีกด้วย ความรักและครอบครัว ความรักราบรื่นดี คนมีคู่จะได้รับความรักความอบอุ่นจากคู่ของคุณ บางคนจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวคนรัก คนโสดมีเกณฑ์ที่หมายตาใครไว้ก็จะสมดังหวัง ที่ยังไม่ได้แต่งงานก็มีเกณฑ์ได้พูดคุยกันเรื่องอนาคต สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้การวางตัวที่น่าเกรงขามของคุณจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจขึ้น ลูกน้องบริวารจะมีความเคารพและเชื่อฟังคุณเป็นอย่างดี งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศที่ต้องใช้ทักษะที่สูงจะเจริญก้าวหน้า ส่วนงานค้าขายหรืองานประจำควรเพิ่มรอยยิ้มและอัธยาศัยที่ดีขึ้นอีกหน่อยค่ะ การเงิน คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่เพศหญิงในเรื่องการเงิน ทำให้การเงินวันนี้คล่องมือดี ลงทุนใดๆ ก็จะสามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับคุณได้ ความรักและครอบครัว สาวโสดมีเกณฑ์ได้พบกับหนุ่มนักธุรกิจที่มีหัวก้าวหน้า เป็นเจ้าของธุรกิจ สปอร์ต ใจดี และมักจะเป็นผู้ที่ชอบในการเสี่ยงโชค ซึ่งขอให้พิจารณากันให้นานๆหน่อยนะคะ ส่วนคนรัก ครอบครัว มีความสุข อบอุ่นดีตามอัตภาพค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน อุปสรรคในงานยังมีมากอยู่ ถึงคุณจะสู้ไม่ถอย แต่ก็มักจะมีเรื่องให้อารมณ์เสีย ยิ่งในการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก จะเกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆให้รำคาญใจ เตรียมใจรับและแก้ไขปัญหาให้ดี ระวังเรื่องเอกสารที่อาจจะผิดพลาดแบบไม่น่าจะผิดไว้ด้วยนะคะ การเงิน ใครที่คาดหวังรายได้ในวันนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นงานขายหรืองานฟรีแลนซ์ ก็จะทำเงินให้กับคุณได้ตามที่ตั้งใจ มีเกณฑ์ได้ใช้เงินไปกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อสร้างรายได้เพิ่มอีกทาง หรือบางคนก็จะร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆ กับคนสนิทหรือครอบครัว ความรักและครอบครัว ความรักสดใส สุขสม และเต็มไปด้วยความห่วงหาอาทรกันและกัน ยิ่งเป็นคู่ข้าวใหม่ปลามัน จะตัวติดกันตลอด เห็นโลกเป็นสีชมพู คนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักแบบผูกพันกันอย่างลึกซึ้งทางใจตั้งแต่แรกเห็น แถมยังมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาจีบหลายคนในวันนี้อีกด้วย สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานของคุณถึงแม้จะเป็นงานที่ไม่โดดเด่นนัก แต่ก็เป็นงานที่คุณเชี่ยวชาญ และได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน วันนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม และสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้งานของคุณเจริญก้าวหน้าขึ้นได้ในอนาคต การเงิน การเงินไม่สู้ดีนัก ยังขาดมือ และไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในด้านการเงินเท่าที่ควร ควรงดการเสี่ยงโชคทุกชนิด เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินมากกว่าได้ และระวังจะใช้เงินฟุ่มเฟือย ซื้อของที่ไม่เป็นประโยชน์ ได้ของไม่ดีเพราะถูกหลอกได้ ความรักและครอบครัว ในครอบครัวหรือระหว่างคนรักจะมีความตึงเครียดสูง คุณจะถูกกดดันหรือต้องคิดมาก กังวลใจกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นในครอบครัว ซึ่งควรปล่อยวางให้เป็น เพราะความเครียดนี้จะทำให้คุณล้มป่วยได้ ระวังโรคที่เกี่ยวกับความเครียด ปวดศีรษะจะคุกคามคุณค่ะ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในวันนี้ วันนี้บรรยากาศรอบกายคุณจะเต็มไปด้วยความตึงเครียด และการใช้อารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผล จึงควรระมัดระวังความเครียดที่จะทำให้ล้มป่วย ควรหาเวลาพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่ ผ่อนคลายด้วยการทำสมาธิ และทำบุญตามกำลังจะช่วยให้ดีขึ้นค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น ได้รับความเมตตา มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมอำนาจอิทธิพลในการงาน ความเชื่อฟังจากบริวาร และชัยชนะ เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง เก้านาฬิกา ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ